สำหรับตลาดรถกระบะขนาดกลาง ไทยและออสเตรเลีย ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลก ความเคลื่อนไหวในสองตลาดนี้จึงมีความสำคัญสำหรับค่ายผู้ผลิตรถยนต์ที่จะกำหนดทิศทางในเรื่องกลยุทธ์ของบริษัท ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการจำหน่ายเลยก็ว่าได้ โดยในประเทศออสเตรเลียเอง เจ้าตลาดรถกระบะขนาดกลาง เป็นการแข่งขันระหว่างยักษ์ใหญ่อย่าง Ford และ Toyota ที่ในช่วงหลายปีหลัง Hilux จะทำผลงานได้ดีกว่า Ranger แต่ก็ถือว่าไม่ทิ้งห่างกันมากนัก เพราะในเดือนเมษายนที่ผ่านมา Ranger สามารถทำยอดขายนำมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่ในตลาดรถกระบะปิกอัพเท่านั้น แต่เป็นที่หนึ่งในตลาดรถยนต์ทุกประเภท โดยมี Hilux ตามมาเป็นอันดับสาม ส่วน Mitsubishi Triton ตามมาเป็นอันดับห้า โดยมี Isuzu D-MAX ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในแดนจิงโจ้เพียง สิบเอ็ด ปี อยู่ในอันดับ สิบ จากบรรดารถยนต์แบรนด์ต่างๆ ที่มีขายอยู่ในออสเตรเลีย อย่างไรก็ตาม ตลาด พี พี วี Isuzu Mu X สามารถครองแชมป์ โดยมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งที่นี่ ติดต่อกันมานานหลายปี ในขณะที่ตลาดรถกระบะที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดไม่แพ้เมืองไทย Isuzu D-MAX มียอดขายเป็นอันดับสี่ โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาสามารถทำยอดขายไปได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ในขณะที่อันดับหนึ่งอย่าง Ford Ranger จำหน่ายไปได้ ห้าพันยี่สิบเอ็ด คัน ถือว่าเป็นขาขึ้นของ D-MAX หลังจากที่ได้เริ่มทำตลาดได้ไม่นานเมื่อเทียบกับคู่แข่งอื่นๆ ล่าสุด drive ดอท คอม ดอท เอ ยู สื่อออนไลน์ด้านรถยนต์ชื่อดังในประเทศออสเตรเลีย ตัดสินใจให้ Isuzu D-MAX เป็นผู้ชนะรางวัล รถยนต์แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภทรถกระบะสี่ประตูยอดเยี่ยม จากการตัดสินของคณะกรรมการที่เป็นสื่อมวลชน ผู้เชี่ยวชาญในวงการรถยนต์ออสเตรเลีย ด้วยการทดสอบสมรรถนะรถยนต์ทั้งบนสภาพถนนปกติและในสนามแข่ง โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัย ประสบการณ์ และความสะดวกสบายในการขับขี่ รวมถึงสมรรถนะและการควบคุมรถ Drive กล่าวชื่นชม Isuzu D-MAX ว่าเป็นรถปิกอัพที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดที่จำหน่ายในประเทศออสเตรเลียในขณะนี้ โดยมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยอย่างครบครันเป็นมาตรฐาน และ Isuzu D-MAX ยังเป็นรถปิกอัพรายแรกในประเทศออสเตรเลีย ที่ได้รับการประเมินระดับสูงสุด ห้า ดาว จากสถาบันทดสอบความปลอดภัยหรือ แอนแคป ซึ่งใช้หลักเกณฑ์การทดสอบล่าสุดที่เข้มงวดกว่าเดิม หลังจากนี้ Isuzu น่าจะดำเนินกลยุทธ์ที่แข็งกร้าวมากขึ้นในออสเตรเลีย หลังจากที่ทำผลงานได้ดีในเมืองไทยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น D-MAX หรือ Mu-X ซึ่งเมื่อใดที่ Isuzu สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำหรืออยู่ในอันดับต้นๆในตลาดแห่งนี้เหมือนกับที่เมืองไทย ก็จะกลายเป็นว่า Isuzu สามารถขึ้นมาครองตลาดรถกระบะขนาดกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งสองแห่งได้เป็นครั้งแรก ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลดีกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ในระดับสากล พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ